<laughs> นี่ไอ้หนูนุ้ยได้เมียก็ไม่จะได้อยู่เรือนอยู่บ้านหรอก ทำไมอะพี่นุ้ย หลอนแม่ยายแล้วครับ เราเรื่องหลอนจับนักหนา ทำไมทำอย่างไรพี่นุ้ย อ๋อ วันนั้นนะผมไปเที่ยวจีบลูกสาวคนนี้ ทีนี้ก็ว่านี่จะมาจีบลูกสาวเรานี่จบชั้นไหนมาแล้วเว้ย ผมจบธรรมศาสตร์ด้วยแม่ยายเอ้ย อ๋อ นี่จบธรรมศาสตร์เลยลูกนุ้ย ว่าครับ ถึงทำพรือ ทีนี้แม่ยายให้แต่งงานกันแล้ว แต่งงาน อยู่ได้สัก 2 เดือนได้กูไปตัดยาง กลับมาถึงแม่ยายก็พบยาของฝรั่ง แม่ยายมึงพบยาไอ้ของฝรั่ง ขวดดำปี๋เต็งยา น้ำยาแดงเปรียบ กูเดินมาพอดี แม่ยายว่า ลูกนุ้ย ลูกนุ้ย ไหนมาอ่านขวดยาที่ลูก แม่ยายพบไปของหมออังกฤษ แม่ยายพบยาฝรั่ง กูไปอ่าน ไปอ่าน ก็พอดีว่าร้านหนมจีนนั่น กูนี่จีบแม่ค้าขายหนมจีนอยู่กัน อ่าน กูไปทั้งวันเลย What the fuck will it the free the fall the fight the free the the show the fall the free the fall the fight แปลกันลูกนุ้ย ว่ายาบำรุงกำลังแก้เข็ดแก้เมื่อยกินวันละ 1 ช้อน เดี๋ยวใจเขามึกกันเท่ง คนนู้นที คนนี้คำ คนนั้นช้อน แม่ค้าขายหนมจีนว่า ฉันกะเข็ดจังหูแล้วนะเจ้าเอ้ย ฉันมึกทีกันเม็ดเลยขวดนั้น อยู่ได้ 2 นาที พันพรือ รถโรงยาบาลมารับกันเป็นแถว ว่าก็พาไปพิสูจน์แกโรงยาบาล ปรากฏว่าที่มึงอ่าน เย็ดแม่มยาย้อมผม ว่าแม่ยายแกหยิกแทงว่าป้ากูเล่นแกตาย อันเลยเปรตอยู่พันนั้นเลยจะดีแม่มยัน เปรตไม่มีหน้า นี่น้าเจ้าแกหลับนานแล้วเว้ยน้อง ก็พาแม่พักผ่อนนานแล้วครับพี่ครับ พี่ ผมไม่มีเงินไม่มีตังค์ที่จะรักษาแม่เลยอะ อ๋อ แล้วพรือไม่พาไปรักษาล่ะน้อง โรงยาบาล สมัยนี้มันโรงยาบาลทันสมัย มีเครื่องมืออุปกรณ์เต็มเม็ดแล้ว พาไปรักษาโรงยาบาลนะ เอาลูกเอาแหละไอ้เท่งเอา เพื่อนบอกอยู่ไม่ตังค์ ไม่ตังค์ แล้วเขารักษาฟรีหว่างนี้ แล้วค่ารถแล้ว ค่ารถกัน 15 บาท คนแก่ขึ้น 15 บาท แล้วไอ้น้องเกลี้ยงแล้ว เจ็ดแม่ไม่น้องเกลี้ยงกับมันคนนั่น ไหนต้องกิน ไหนต้องอยู่ ลาไปอยู่โรงพยาบาล ก็ถูกต้องครับพี่ครับ เออ ป้ายปลื้อ แม่เอ้ย แม่มจะน่าเอ็นดู เอาพันนี้ว่าเท่ง เย็ดแม่มเราว่างหน้าเจ้าไอ้เติ้น เล่านิทานฟังกันวะ เล่านิทาน เออ นิทานอะไรของมึง นิทานของกูนี่มีข้อแม้นะเท่งนะ ข้อแม้ว่าพรือ ข้อแม้ว่าถ้าเล่าแล้ว ถ้าว่ามึงไม่เชื่อ ตกเสีย 100 อ๋อ ก็มีข้อแม้ว่าแล้วว่าถ้าเล่านิทานแล้วถ้าไม่เชื่อมันตกเสีย 100 เออ ไหนลองเล่าแลที คือว่าวันนั้นนะเท่งนะ กูไปแค่นุ่ม แค่ไหน แค่หาดบางเด แค่หาดบางเด เออ กูไปถึงพานนั้นยาวลงไปในน้ำ ยาวลงไปในเลนู่น เออ มึงเชื่อไหมเท่ง ไอ้เรื่องเชื่อไม่น่าเชื่อเท่าใด สรุปว่ามึงไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เชื่อ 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 ทีนี้กูเดินไปสุดพานไอ้เท่ง กูโดดพล่วมลง ว่ามันลงรีรีรี น้ำเทียมไหน เทียมเอวได้ อ๋อ เย็ดแม่มันลงรีรีเว้ย ทีนี้กูเดินไอ้เท่ง เดินแค่ไหน เดินกลางเลอันเนี่ย เดินกลางเล เออ มึงเชื่อไหมเท่ง ไม่น่าเชื่อเท่าใด แสดงว่ามึงไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เชื่อ เชื่อ กูเดินกลางเล หมายความว่ากูไปพบน้ำตกไอ้เท่ง มึงไปพบน้ำตก เออ เจ็ดชั้น คิดว่า โอ้ ไปพบน้ำตกเจ็ดชั้น เออ มึงเชื่อไหม เชื่อ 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 แม่มถ้าไม่เชื่อมันตกเสีย 100 นะกู เป็นเลยหน่อยเป็นแบบว่า กูโดดวาวลงในน้ำตกนั่นเลยเท่ง เจ็ดชั้นเลย เจ็ดชั้น เออ กูไปพบพญานาคสามตัวกำลังนั่งเล่นแคงอยู่ เย็ดแม่มหกเลย ไอ้เปรตนี่หก เย็ดแม่ม เท่ง ใช่ มึงเชื่อไหม เชื่อ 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 กูไปพบพญานาคสามตัวนั่งเล่นแคง ทีนี้กูเล่นแคงกับพญานาค มึงเล่นแคงกับพญานาค เออ ปรากฏว่ากูแพ้พญานาค 200 ไอ้เท่ง กูได้พญานาค 100 แต่วันนี้กูติดพญานาคมา 100 เลย มึงเชื่อไหมเท่ง เชื่อ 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 เชื่อเลยฮะ ทีนี้ไอ้หนุ่ยกูเล่านิทานสักเรื่องกัน อ๋อ มึงเล่านิทานสักเรื่องเหมือน เออ นิทานของกูก็มีข้อแม้เหมือนว่าถ้าว่าไม่เชื่อนั้นตกเสีย 100 อ๋อ เหมือนของกูนะ เออ ไหนนิทานมึงพันพรือ ว่าวันนั้นกูไปแค่นู้นไอ้หนุ่ย แค่ไหน ริมหาดบางเด อ๋อ มึงไปคีรีมาศบางเด้งเหมือนกู เออ กูไปน้องกูชวนพานยาวไปในเล มึงเชื่อไหมนุ้ย เชื่อ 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 กูไปสุดพานแล้วกูโดดว้าวลงในเล กูไปพบน้ำตก มึงเชื่อไหมนุ้ย เชื่อ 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 เย็ดแม่มกูโยมของกูนี่ กูโดดพล่วมลงในน้ำตกนั้น ทดสอบ ฮัลโหล ว่าป้าควายสี่ควายจริง ควายสี่ควายลงอ๋อ ฮัลโหล กูโดดว้าวลงในน้ำตกนั้น หมายความว่าน้ำตกเจ็ดชั้นไอ้หนูนุ้ย มึงเชื่อไหม เชื่อ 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 กูโดดลงมาถึงกูไปชวนย่านาคสามตัวกำลังเล่นไพ่ เย็ดแม่มาเลิกที่ จ้าวงเดียวกับกูนี่ ทีนี้ว่าขาขาดพอดี มันเรียกไอ้เท่งมาตาเล่นไพ่กับกู มึงเชื่อไหมหนูนุ้ย เรื่องเชื่อไม่น่าเชื่อเท่าใด แสดงว่ามึงไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เชื่อ เชื่อ ก็ปรากฏว่ากูเล่นไพ่กับย่านาคกัน ทีนี้ปรากฏว่าย่านาคได้แพ้กู 200 ทีนี้ได้มา 100 แต่ว่าแล้วไอ้ 100 มาเอาแค่มึงย่านาควะ มึงเชื่อไหมหนูนุ้ย เนี่ยกูขึ้นมาเอาตังค์แค่มึง มึงเชื่อไหม กูเชื่อ เขามาตั้ง 100 เดือน เอามาตั้ง 100 เอามา 100 เร็ว อ๋อ ไม่อย่างนั้นกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ ก็ผิดกติกา เอามาตั้ง 100 เดือน เย็ดแม่มเลิก เลิก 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 อีแม่มเย็ด <coughs> แล้วมานั่งเจ้า เย็ดแม่มนะเจ้าตื่นบอล อุ้ย แม่ตื่นแล้วพี่ และในขณะที่นั่งสนทนากันขณะนั้น ในขณะที่นั่งสนทนาความกตัญญู สวรรค์รู้ลูกกตัญญูนี่ผู้ยิ่งใหญ่ หน่วยนครอุชเชนีมีการเสี่ยงทายพวงมาลัย เทพไทยนำมาไกล เกรียงทรัพย์รับไว้ทันทีแล้วมองมาลัยมองดู เฮ้ย พวงมาลัยอะไรอะพี่หนุ่ย หอมซะด้วยพี่ มีอักษรเขียนมาด้วย พวงมาลัยไรใจมาโร เอามือมาจับมองดูก็รู้ได้แล้วนี่ พวงมาลัยดอกไม้ ดูหลากสีนะหนุ่ยนะ ครับ ตัวอักษรจารึกผนึกมามากมี ถ้าหากหนุ่ยพี่รักน้อง หนูหนุ่ยเอ้ย ไหนลองอ่านให้น้องฟัง พี่นุ้ยครับ ถ้าพี่นุ้ยรักผมเนี่ยพี่ลองอ่านให้ผมฟังหน่อยดิพี่ อ๋อ นี่ดอกไม้นี่ก็จะมีอักษรฝากมากันนะน้อง มีอักษรฝากมาด้วยครับ ให้พี่นุ้ยอ่านให้ผมฟังหน่อย ผมอ่านไม่ได้น้องเอ้ย ไม่ได้พกแว่นมา อ๋อ พี่นุ้ยไม่ได้พาแว่นมาด้วยอะ ฮัลโหล ผมไม่ได้พกแว่นมา เอาของกูนี่เลย ของกู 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 กูพกแว่นมาแล้ว เอาเพื่อของมึง มึงแว่นการเกษตร ไอ้เหี้ย ทำไมแว่นการเกษตรก็อ่านได้เพ มาได้ อ่านไม่ได้ แว่นการเกษตรอ่านไม่ได้ เอาอย่างนี้ครับพี่นุ้ยครับ แม่ผมมีแว่นนะพี่ นะ แม่ผมอ่านหนังสือออก เดี๋ยวผมไปเอาแว่นแม่มาให้พี่ ไม่ได้น้อง ไม่ได้ แว่นคนหญิงใช้ไม่ได้ เจ็ดแหมบอกแต่หนุ่ยว่าอ่านไม่ออก ว่าป้ามันหนังโมเรื่องแว่นตาอยู่ ก็แสดงพี่นุ้ยอ่านไม่ออกแล้วนี่ <laughs> อ่านไม่ออกกันแน่นอน แต่พี่น้องเกรียงศักดิ์น้องไม่อ่านเองแล้ว พี่ครับ ผมนี่จบเพียงแค่ชั้นประถม 1 เท่านั้น อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออกหรอกครับพี่ แหมเอ้ย แหมอยู่ตังล้อ ไอ้หนูนุ้ย ไอ้น้องเกรียงศักดิ์นี่ไม่ใช่ว่าอ่านไม่ออกเพราะว่าโม้ ว่าอ่านไม่ออกเพราะไม่ได้การศึกษาหรอก คนดี <coughs> เกรียงศักดิ์ เกรียงศักดิ์ ทำอะไร ดังกันเช้า แม่ตื่นแล้วพี่ มาเดี๋ยวดังกันหนาบเจ้าตื่นพอน แม่ครับ ผมได้พวงมาลัยอะแม่ พวงมาลัยไหรอะลูก ไหนมึงยกให้กูนั่งกูแลที เดี๋ยวแม่จะเป็นลมอีกอะแม่ ไม่เป็นหรอก วันนี้กูซ่ามีแรง แต่คืนกูฝันดีแล้ว เติ้นฝันว่าพรือน้าเฒ่า กูฝันว่าวันหล่นใส่เติ้น หล่นแต่นอกชานแดง แต่ไปเกรียงศักดิ์ไปถึงกอด แต่มันหอมมันจูบ แม่เอ้ย ไม่เล่าแต่ก่อนเติ้น ป่านนี้มันโตเบอร์จังแล้ว ไหนยกให้กูนั่งแลทีลูก ครับแม่ครับ นะแม่นะ ลุกขึ้นนะแม่ ลุกขึ้นเถอะแม่ครับแม่ ไหนพวงมาลัยไหร นี่นะครับแม่ พวงมาลัย <coughs> ได้เลย ถึงวันรู้แล้ว อ๋อ มึงมันก็แหลงปากปล่อย อ๋อ นู่นนาย นู่นนุ้ยมากัน อะไรป้อมมากันเลย มึงเอาตังค่าเหมามาเสียให้กูไหม เย็ดแม่ไม่ดี บอกกูว่าน้าเฒ่าจำใครไม่ได้แล้ว เย็ดพ่อมพากูมาเช้านี้ กูจะปืนโรมึงติดค่าเหมาก็แล้ว ผมมาเยี่ยมไข้น้าเฒ่า ไม่ใช่มาเสียค่าเหมา เออ เอาแต่ลูก เออ ถึงมึงมาเยี่ยมไข้ ค่าเหมา 25 บาท กูเอา 20 บาทพอ 5 บาทนู้นกูให้ค่ามาเยี่ยม เขาว่าอย่าง 20 ก็มา 4 วันลูกสักที ไอ้หนูนุ้ยพรือแล้ว ไหนมาลัยไหร เป็นพวงมาลัยเจ็ดสี โล ทดสอบ โอ้ นี่มึงโชคดีนี่เลยเกรียงศักดิ์ โชคดีอย่างไรอะแม่ นี่พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยของพระธิดาไหมทองจากนครอุเจนี ก็เสี่ยงทายหาคู่ ฮะ จริงเหรอแม่ จริงอะลูก ไปเถอะลูกไป นำพวงมาลัยนี้เข้าสู่พระมหานครอุเจนี แล้วมึงอีได้ครองวังอะลูก อย่าไปแล้วก็ครองวังน้ำลึก แหม คนละวังไอ้หนูหน่อยเอ้ย ไอ้หนูพระราชวัง ไอ้นี่ก็มึงวังคลอง คนวัง ไปเถอะลูกไป นำพวงมาลัยนี้ไปถวายต่อองค์ราชา อะไร องค์ราชาจริงๆ แล้วมึงได้ครองวังลูกเออ ไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ กูอยู่บ้านได้กูแหละ ไปเถอะ แม่ครับ ฉะนั้นผมขอกราบลาแม่ซะแล้ววันนี้ ไปเถอะลูกเออ ถ้ามึงได้ครองวัง มึงมารับแม่กันลูกนะ ครับแม่ ผมลาแล้วครับ ผมไปก่อนนะเจ้าเออ เออ ลูกเออ โชคดี โชคดี แพ้พลานนะไก่ชนครับ ไป ผมไปก่อนนะเจ้าเออ โชคดีครับผม ครับผม ครับ แล้วทั้งสามสุภาพกราบลานิยายมาลัย คิดห่วงใยแม่ นี่แค่แกอยู่หลังปีนปีนู่นนุยนะ เกรียงศักดิ์นำพวงมาลัยดอกไม้ พากายเข้าราชวังและมุ่งไปยังราโช เอ้ยบ่าวเออพระนคร มุ่งไปยังราโช พระนคร เร็วๆ จ้าหนูนุ้ย เดินเยิบยับจัดตายโอ้ หลบ อย่าแกล้งเด้อ อย่าแกล้งนะกัน พี่เอ็กซ์ จังหวะนะครับ เออ แม่ไม่ได้ลงแล้ว ไอ้ ขี้ไหมไอ้เท่งนี้ ดมไม่ได้กลิ่น ชิมแล เอาเย็ดแม่มขี้จริงดีไม่เหยียบ อ่ะ รอแขกกู เกรียงศักดิ์ลูกคนจนพี่น้องครับ ได้รับพวงมาลัยขององค์หญิงไหมทอง ขณะนี้นำเข้าสู่พระราชวังแล้ว ทุกด่านประตูเห็นพวงมาลัยก็เปิดช่องทางสว่างหมด ตอนนี้เขาได้เข้าสู่พระมหาราชวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอกราบถวายบังคมพระยาค่ะองค์ราชาโกศล พระแม่เจ้าวิมลทิพย์และองค์พระราชธิดาไหมทอง อ๋อ นี่เธอได้พวงมาลัยมาลูก ผมได้พวงมาลัยครับ เออ นั่งก่อน นั่งก่อนครับผม แล้วพี่น้องพรรคพวกมากันกี่คน มากันสองคนครับ ทางโน้น ทางโน้น เรียกเข้ามา พี่นุ้ยพี่เท่งครับ เชิญทางนี้ก่อนนะครับพี่ และจอมเวียงวงทรงทอดเนตร ขณะนี้สังเกตพบ